เป็นยังไงครับไม่เจ็บก็คือถือว่าโอเคนะครับ โรเบิร์ตให้มาธีรทร เพื่อนขออยู่ธีรทรให้มาช่องนี้ปีเตอร์ก้มหน้าปาดมาตรงกลางแล้วแตะหนึ่งทีโรเบิร์ตยิงเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ยิงด้วย sense เลยครับ
โอ
ยิง้ดีจริงครับ
ย สุดยอด brother ครับนี่เป็นไง
โอ้
โรเบิร์ตปีเตอร์ปีเตอร์โรเบิร์ตครับแล้วก็ตีเสมอแล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับลูกนี้ครับนักเตะใหม่ครับโรเบิร์ตซูครับ
โห
โอ้แล้วสาวสนามมาแล้วเป็นไง โอ้โหเปิดนี่เลยครับ
โอ้โหยิงแบบ
ลูกนี้คือต้องชมครับ
<laughs> สุดๆอ่ะ
คือยิงแบบไม่มองครับหักข้อไปตามสัญชาตญาณครับลูกนี้ครับดูจังหวะขึ้นเกมมาครับธีราทรเนี่ยรอเพื่อเติมแล้วป้ายมาลูกนี้โอ้โหลายพอดีเป๊ะครับแล้วหักกลับมา จับหนึ่งทีแล้วหักข้อโอ้โหลอดขาโอเซเข้าไปครับ
โอ้โห
คนป้ายมาเนี่ยดูครับจังหวะหลุดมาครับปีเตอร์ย้อนมาโรเบิร์ตแตะหนึ่งทีแล้วหักข้อครับโอ้โห
นี่คือ connection ทางสายเลือดครับพี่ส่งให้น้องน้องส่งให้พี่ดูครับดูเขาจบครับโอ้โหเนี่ยครับ
โอ้โห สุดยอดครับสมกับสามพี่น้องของเราครับ ปีเตอร์โรเบิร์ตแล้วก็แม็กครับ
ไม่